สื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลและผู้คนได้มากมาย ทั้งดีและร้าย มีหลายคนต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพที่เข้ามาฉวยโอกาส ในวันนี้พวกเราจะพามาดูเหตุการณ์ตัวอย่าง ของเหยื่อที่โดนทีมงานเราหลอก
เด็กผู้หญิงอายุ 13 ปี ไปหาเพื่อนคุยผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ล่อลวงน้องบอกว่าเดี๋ยวจะมารับพาไปกินข้าว สุดท้ายพาน้องไปโรงแรมม่านรูด แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศน้องค่ะ
เราจะทำการสะท้อนสังคม โดยให้ทีมงานปลอมตัวไปหลอกคุยกับน้องคนหนึ่ง โดยใช้ IG ปลอม และหลอกว่าจะซื้อมือถือให้ คำเตือน ห้ามทำตามเด็ดขาด มีโทษตามกฎหมาย ก็มันจะเป็นประมาณนี้ครับ มัน
อืม
ก็จะเป็นคลิปที่แบบ ทดสอบสะท้อนสังคมครับไม่ได้ทดสอบสังคมสะท้อนสังคมมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ที่แบบว่านัดมาเจอกันตอนนี้ที่แบบว่าเด็กๆชอบไปหลงเชื่อ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
นั่งลงไปนั่งไปอย่าร้องอย่าร้อง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลงไปนั่งลงไป
นั่งเงียบ
เฮ้ยก้มหน้าหลับตาลงไป
เงียบนั่ง
นั่งลงไปนั่งลงไป
นั่ง
เฮ้ยกล้ามาได้ไงเนี่ย
มาได้ไง
ฮะ รู้ปะเนี่ยมันอันตรายอ่ะ
มาทำไม
กล้ามาได้ไง ฮะ
ปล่อยหนูไปได้ไหม
ปล่อยไม่ได้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อ่ะ ลุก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 นั่งเก้าอี้
นั่งนั่งขึ้นมานั่งเลย
นี่อยู่ดินั่ง
ขึ้นมาลุกขึ้นมา
เออ นิ่งๆนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องร้องอยู่เฉย
รู้ไหมทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
จะเอาป่ะไอโฟน
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาจริงเหรอจะให้เนี่ย
ยังอยากได้อยู่หรือเปล่า
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาแล้วมาทำไม
ไม่รู้ค่ะ
ยังอยากได้อยู่ไหมไอโฟนอ่ะ
ไม่อยากได้แล้วค่ะ
ไม่อยากได้แล้วมาทำไมกล้ามาได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
พ่อแม่รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไปเอาอุปกรณ์มาบอกนายบอกนายไปเอาอุปกรณ์มา
อะไรมาเอามาเอามา เงียบเงียบเงียบ
เอามันไปเอามันไป
อย่าเสียงดังเงียบ
เอามันไปเอามันไป
เงียบ
เปิดเปิดเปิด
เงียบ
เปิดดิ
เปิดเองเลย
เปิด เป็นไงมาอะไร
พี่คือใครอ่ะ
น้องรู้เนี่ยว่าน้องทำอะไรลงไปครับ
หนูขอโทษค่ะปล่อยหนูไปได้ไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย นี่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์จริงนะเนี่ย นี่จะเป็นเหตุการณ์จริงนี่น้องโดนแล้วเนี่ยช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะให้ระวังตัวกันด้วยครับทำไมน้องถึงกล้ามาถึงที่นี่เลยครับ
พี่เขาดูน่าเชื่อถือค่ะ
ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยแต่ว่าเจ้าเชื่อถือก็เลยมาถึงที่เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วพี่เขาบอกว่าอะไรถึงมาที่นี่ครับ
บอกว่าถ้ามากินข้าวด้วยจะให้ iPhone 13ค่ะ
อ๋อ นี่เราหลอกเก่งนะ
แค่กินข้าว
เนี่ยช่วงนี้เราต้องจำไว้เลยนะว่า บนโลกออนไลน์ตอนนี้ถ้าจะนัดเจอใครอ่ะ ไม่ควรนัดเจอในที่แบบที่ลับตาคนนะครับที่ส่วนตัว โดยเฉพาะเพิ่งเจอเคยเจอครั้งแรกด้วยนี่ยังดีที่พวกเราแบบทำคลิปขึ้นมาเพื่อ สะท้อนสังคมครับ
เตือนเตือน
เตือนสังคมเตือนภัยนี่ยังดีนะที่พี่ทำการแบบเตรียมกับพ่อแม่น้องไว้แล้วอะ รู้ไหมเนี่ยว่าพี่เตรียมกับพ่อแม่น้องไว้แล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ต้องระวังนะครับก็ คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าโลกออนไลน์ตอนนี้มันมีอะไรที่แบบว่าหลอกเราได้เยอะมากครับ
อืม
ก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพออนไลน์ตอนนี้ก็ยังมีแบบมิจฉาชีพที่แบบว่าถึงกับนัดเจอในโลกความจริงนะครับแล้วก็มีข่าวหลายอันด้วย
ใช่
ก็ระวังกันด้วยนะครับ
เราคลิปนักเรียนก็หลุดเยอะมากเลย อ่ะ